โอเคค่ะ วันนี้ก็เรื่องร่างกายเนาะ ร่างกายภาษาจีนพูดว่าไงเอ่ย
身体
อีกรอบ
身体 ไหนมิ
ร่างกายพูดว่าไง โอเคค่ะ ร่างกายมีหลายส่วนเลยเนาะ เดี๋ยวเอาด้านหน้าก่อน ด้านบนตรงนี้เนาะ โอเค อันนี้เรียกว่า โถ
จับด้วย
ยัง เราซื้อพูดก่อน
เราซื้อก่อนเนาะ
โถ โถ อีกรอบหนึ่ง โถ เวลาพูดเนาะ เราจะไม่พูดว่าโถ มันไม่ใช่โถข้าวลูก มันคือโถ
โถ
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 เนาะปากมันจะแบบว่า
ทำปาก
ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ดูปากเราดีๆนะ โถ
โถ
对
โถ
อ่ะอีกทีหนึ่ง
โถ
โถ โอเคค่ะ โถ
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 โอเค
อันนี้เรียกว่าอะไร 耳朵
耳朵
耳朵鼻子鼻子
鼻子
眼睛眼睛嘴巴嘴巴อีกรอบหนึ่งโถ
头
อันนี้โถหรือโถ โถหรือโถ
头
โอเคค่ะ คือโถ
头
โถ อันเนี้ย
头耳朵ต่อมา眼睛อะไรอีก嘴巴สุดท้าย
鼻子
鼻子
ความจำเร็วมาก อีกทีนึงค่ะ 鼻子鼻子
鼻子鼻子
嘴巴
嘴巴
眼睛
眼睛
耳朵
耳朵
头
头
มีหัวแล้วก็ต้องมีผมถูกปะผมภาษาจีนเรียกว่าโถฝ่า
ผมเรียกว่าอะไร 头发
ฟังเราชื่อเบลอีกรอบหนึ่ง
头发
อีกรอบหนึ่ง
头发
โอเคค่ะโถฝ่า
โอเค
เนาะโอเค อันนี้คือส่วนข้างบนจำได้ยัง แน่นะ เราซื้อชี้ตรงไหนต่อวันนั้นนะ อ่ะ เราซื้อเบลชี้ดีกว่า
ชี้ที่ไหน
很棒
ต่อมา
头嘴巴
嘴巴ต่อมา
โอเค鼻子
โอเค
头发อันนี้ไปยัง
โอ้ยัง
<laughs> อันนี้ไปยัง อะไรนะ โอเค耳朵อ่ะถัดมา
ต่อมา
แถวๆนี้ละมาแถวๆนี้ละ
มีอันนี้ไปแล้วเนาะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อันนี้ไปแล้ว แต่ว่าแถวๆนี้บ้างอันนี้เราเรียกว่าเจียนปาง
เจียนปัง
เจียนปาง
เจียนปัง
ออกไปเข่าเข่าเรียกว่าอะไรเอ่ยซีอะไร
ก็ไม่ลง
ซีไก้
膝盖膝盖
อ่ะเดี๋ยวเราซื้อก้มเองซีไก้
膝盖
เท้าเราเรียกว่าเจียว
脚
很棒脚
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 โอเคเพิ่มอีกอันหนึ่งอันนี้เรียกว่า 手
อันนี้ 手
手
手ทำท่าด้วยเนาะ
เอ้ย 手
手
手โอเค
手
อ่ะทวน อันนี้เรียกว่า เจียนเจียนปาง
สองพยางค์ เจียนปัง
ตัวอีกรอบหนึ่งค่ะเจียนปาง
จับด้วยจับด้วย
เจียนปาง
เจียนปัง
เข่าเรียกว่า
膝盖
膝盖เท้าเรียกว่า
脚
เจียวอันนี้
脚手
手
手
อ่ะได้ไปหมดแล้ว กลับมาที่หน้า
อ่ะ
หน้ามีอะไรบ้าง หน้ามีอะไรบ้างพูดมาเดี๋ยวสุชี้ดีกว่า หนูพูดมาอ่ะโถโอเคโถ眼睛耳朵啊嘴巴啊鼻子
เอาโถไฟอยู่นี่
อ่ะโถไปอยู่นี่ มีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีกไหม
มีอะไรอีกหมดยัง
หมดแล
อ่ะหมดแล้วอ่ะอันนี้ล่ะ手พูดตามแบบค่ะ手
้ว 手
手
手
很棒เข่าอ่ะเข่า
สองพยางค์เรียกว่าอะไร膝盖
膝盖เท้าอ่ะเท้าเจียว
ต่อมา เก่งจังเลย
โอเคเคยฟังเพลงเปล่า เราจะสอนร้องเพลงก่อน เคยฟังเพลงเปล่าเพลงร่างกายอ่ะ
เพลงร่างกาย
ร้องยังไงเอ
ลอง่ปุ๊บจำได้ปั๊บเลย
ย
ลองปุ๊บจำได้ปั๊บเลย
อ่ะทำตามเราซื้อก่อนอย่าเพิ่งยืนนะคะเดี๋ยวทำตามเราซื้อก่อนเดี๋ยวซื้อร้องก่อนหนึ่งรอบ
ฝึกร้องก่อน
เพลงร่างกายเนาะ身体มา头
เจนปังซีไก่เจียวก็ไม่ลง
肩膀膝盖脚膝盖脚ร้องดังๆนะ头
头肩膀膝盖脚膝盖脚
肩膀膝盖脚膝盖脚眼睛耳朵
眼睛耳朵
嘴巴
嘴巴鼻子
鼻子头
头
肩膀膝盖脚膝盖脚
膀膝盖脚膝盖脚
เก่งจุง
ไหนให้ลองเองไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งร้องเองเดี๋ยวคือทำท่าตาม โอเคป่ะ
โอเค
อ่ะ准备好了吗准备好了吗โอเค好那开始吧3 2 1
眼睛耳朵嘴巴鼻子头肩膀膝盖脚膝盖脚
โอเค เร็วขึ้น 头肩膀膝盖脚膝盖脚头肩膀膝盖脚膝盖脚眼睛耳朵嘴巴鼻子头肩膀膝盖脚膝盖脚โอเค很棒
เดี๋ยวเราค่อยมาให้เต้นเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราค่อยเต้นกัน เอาอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเราจะทวนคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ ทั้งร่างกายที่เราเรียนไปที่เราสอนไป อ่ะ เราซื้อเบลทวนให้นิดนึง
เราถือพูดเป็นภาษาไทยไหมเราให้ตอบเนาะหัว หัว
โถ
ไหล่
เอ้ย
ใช่
เปล่าอยู่นี่
เจียนอะไรเจียนอะไร
เจียนปางโอเค
เจียนปาง เขา เขาต่อมาเท้า เท้า โอเค ตา
เอ้ย
ใช่เปล่า
ตาโอเคพูดตาม
หู
พูดตามเราอีกรอบหนึ่ง眼睛
眼睛
โอเค
หูโอเค
อันนี้ถึงจะเป็นตัวนะ
ปาก จมูก จมูก โอเค ได้ไหม
ได้ ขออีกรอบหนึ่งเร็วขึ้น เราจะไม่ทำด้วย โอเคป่ะ眼睛ตายแล้ว
眼睛ทั้งหน้าไปเลย
眼睛眼睛
眼睛อยู่ไหนอยู่นี่
眼睛โอเคอ่ะเร็วขึ้นนะ眼睛耳朵鼻子嘴巴膝盖脚头头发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 นี่头发นี่โอเค头发ต่อไป手นี่ไงโอเค手คือมือนะคะพูดตามเราช่วยค่ะ手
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 โอเคอ่ะเอาแถวนี้อีกรอบหนึ่ง耳朵อยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
耳朵อยู่ไหน
ใช่เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอ
อ่ะเอาดูเพื่อนดูเพื่อนโอเคอีกรอบหนึ่งอ่ะเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน耳朵
อยู่ไหน
嘴巴鼻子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 โอเค眼睛
眼睛กับ鼻子ที่เดียวกันเลย
โอเคต่อไป头เจียว
เจียวอยู่ไหน
膝盖
膝盖
肩膀
肩膀肩膀肩膀
นี่
อยู่นี่
อยู่นี่โอเค อันนี้เรียกว่าเจียนปางค่ะ พูดตามอีกรอบหนึ่งนะเจียนปาง
肩膀
เจียนปาง
肩膀
โอเค อ่ะ ได้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวที่เราซื้อจับอยู่เนี่ยคืออะไร
头发
โถฝ่าใช่ปะ
โถฝ่า
โถฝ่าอ่ะ ถัดไปที่เราซื้อทำอย่างเงี้ยคืออะไร
耳朵
ตัว โอเคจำได้ไหม ทั้งหมดจำได้นะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ โอเค งั้นเราจะทวนรอบสุดท้ายค่ะสำหรับร่างกายเนาะที่เราพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลย ดูรูเบลดีกว่าว่าจิ้มที่ไหนเราพูดอันนั้น โอเคไหมอ่ะ ไปเจียนปาก
肩膀头头发膝盖
เอ้ย
อุ้ย
眼睛
耳朵鼻子耳朵鼻子嘴巴嘴巴眼睛头
ไม่เห็นใช่ไหม
膝盖
อันล่างสุด
ล่างสุดล่างสุด
อันต่ำสุดเลย
脚
เจียว
เจียว
โอเค เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยเจินปังโอเค เพลงร่างกายเนาะจุดไปเฮาละมาอีกรอบหนึ่งจุดไปเฮาละมามา3 2 1头肩膀膝盖脚膝盖脚头肩膀膝盖脚膝盖脚眼睛耳朵嘴巴鼻子头肩膀膝盖脚膝盖脚เร็วขึ้น头肩膀膝盖脚膝盖脚头肩膀膝盖脚膝盖脚眼睛耳朵嘴巴鼻子头肩膀膝盖脚膝盖脚เอาช้าลง头肩膀膝盖脚膝盖脚头肩膀膝盖脚膝盖脚เร็วขึ้น眼睛耳朵嘴巴鼻子头肩膀膝盖脚膝盖脚โอเคค่ะ你们真棒我很棒โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยโอเคค่ะ